แบทแมน offlane เหรอ โอ้ยมีแต่ตัวน่าบินน่ากินทั้งนั้นเลย นะครับ มีแต่ตัวน่าบินน่ากินทั้งนั้นเลยนะเกมนี้นะ แบทแมนเอานกเราไปแล้วนะ <coughs> แบทแมนเข้ากลางนะครับนาคอร์ดอยู่กลาง นาคอร์ดน่าจะตีบูจบบนนะ ผมหาอันติแป๊บนึงนะครับ เก็บตัวนี้น่าจะได้ <coughs> น่าจะขึ้นสี่พอทัน ไปบินเก็บนาคอร์ดช่วงนาคอร์ดเข้าไฟพอดีนะ แรดฟิกเหรอเขาพิมพ์เก่งเนาะ เป็นผมผมแบบกำลังเล่นๆอยู่ผมพิมพ์ไม่ได้เลยนะ ความสามารถพิเศษใช่ไหม ไม่ได้เลยนะ ว้ายโดนเฟิร์สไปแล้วนะครับยังไม่มี ulti เลย เนี่ยตอนนี้น่าจะมี ulti แล้ว <coughs> เข้าไฟดีนะครับ มีเอลสูนะ เอลสูนะครับ ว้าย แต่เยอะอยู่นะตรงนั้นอะ ตายไหมตายไหมอู้ไม่ตายโอ้โห โอ้ตายแล้ว อยู่กันเพียบเลยอ่ะ เขาไม่กล้าเข้ากันเหรอ ไม่บินแล้ว <laughs> เขาไม่กล้าเข้ากันนะครับช่วงบินไปอ่ะเขาจะตายกันหมดแล้วตรงนี้ ไม่บินแล้วไม่บินแล้ว รอ รอคนจนกว่าจะมี damage แล้วกันนะครับ <coughs> เขาน่าจะแบบไม่ทันเกมนะไม่ทันเกมเราอะ จังหวะเมื่อกี้มันต้องฝั่งนู้นมันต้องตายสี่ตายห้าแล้วเลือดเหลืออยู่กันคนละนิดคนละหน่อย เปิกเปิก ลองใหม่ ตายนี่ ทำไมเมื่อกี้มันไม่ตายอ่ะ ก็ตายนี่หว่า งงอะ <coughs> ทำไมเมื่อกี้เข้าเอลสูมันไม่ตายมันยืนอยู่กันเต็มเต็ม มันช่วยกันฮิวเหรอ ฮิวเดียวมั้ง หรือว่าหรือว่าไอ้นี่เขาขึ้นไปนี่ โอ้ที่ผมไม่ได้ออกรองเท้าเลยดูออกโบเก้นเต็มเลยอะ น่าจะตายอยู่หรอกนะครับ ลืมออกรองเท้าเลย มัวแต่งงอยู่ว่าทำไมฝั่งมันไม่ตายนะ แววแบทแมนออฟเลน แบทแมนออฟเลน อุ้ย เฮ้ยแรง งงเลย อันนี้งงจริงนะ อันนี้งงจริงนะ โห ยังไงวะนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โห
You have defeated an enemy.
ยังไงวะนะ โอ้รองเท้าเหรอมั้งผมว่าน้ำหนามตำ ตอนมันเฟี้ยงมาน่ะไอ้ลูกๆที่มันเฟี้ยงมามันมีหนามไง เราก็เลยเจ็บหนัก เอาเดี๋ยวเอารองเท้าก่อนรองเท้าก่อนเรายังไม่มีรองเท้าเมื่อกี้นะ ตัวเปล่าเราเปื่อยนะเลยบางไปนิดนึงนะครับ <coughs> เลยบางไปนิดนึงแหละมั้งนะครับ โอ้แต่แบทแมนสามารถโซโล่แม็กได้เนี่ย ผมจะยืนยังไงวะเนี่ย ตกใจเลยเมื่อกี้ต้องรอรองเท้าก่อนนะ ตกใจเลยนะ แบทแมนอยู่นู่นนะปั๊มแหกนะแบทแมนนะ บกเคนเราด้วยนะ ต้องบอกบกเคนเราด้วยนะครับ อ้าวแบทแมน อ้าวแบทแมน
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้ย สู้ๆนะครับปึกปักปึกปักปึกปักเอ้ย ตอนนี้ตายสี่แล้วนะ สามสิบสองนะครับ เฮ้ยแต่เงินนำแมทแมนแล้ว ได้อยู่ได้อยู่
Enemy bloodbath.
ปัญหาคือตอนนี้ก็คือนาคอตเริ่มแรงแล้วนะครับ นาคอตเริ่มแรงแล้ว แรงโอ้โหแบทแมนตัวเดียวยังจะตายเลยอุ้ยบัสเอาเรื่องนะ บัสเอาเรื่องนะ ต้องไปช่วย น้องเนยเขาสักนิดหนึ่งนะครับ ช่วยน้องเนยเขาโอ้ยสวยเลยครับ ใครหายอะใครหายอะแบทแมน แบทแมนหายเหรอ ป้อมแหกนะป้อมแหกนะ ป้อมแหกนะ มู ว้าว ป้อมแหกนะ เฮ้ยตัวอะไรนะ มีใครน่ากินบ้าง เราเดินเนี่ย แต่เบาดำโลนะ
An ally has been defeated. Ultimate.
ไม่ได้เข้าใครเลย
An enemy has been defeated. Your team has
ไม่รู้จะไปฆ่าทำไมนะครับเอาป้อมดีกว่านะ
Your team has destroyed a tower. Onslaught. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
เอา เอา ฆ่าเราเหรอ ซาซะหน่อยแต่เราไม่ได้คิวหรอกนะ ต้องบอกต้องบอกว่าซาซะหน่อยนะครับฆ่าเราเหรอ นี่ดีกว่า เฮ้ยผมก็ตีป้อมแล้วนะครับ ตีป้อมแล้วจบแล้ว จะไปช่วยตี ฟาร์ม มาเด็ มาเด็มาเด็แบทแมนโอ้ย เป็น offlane นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยตีป้อมอย่างเดียว ไม่รู้จะบินไปฆ่าทำไมนะตีป้อมดีกว่าผมว่า ฆ่าไปก็แค่นั้นนะ จั๊ว โอ้ผมดีอันดับห้าทุกตาเลยนะแต่อันดับห้าเราได้ดาวเนี่ยผมอันดับหกผมก็ยอมนะ เพื่อนเขาเล่นกันเก่งนะครับ เราก็เกาะเกาะเข้าไปเกาะเกาะเข้าไป <laughs> นะครับเพื่อนเขาเล่นกันเก่งนะครับ แรงอาเลนอ่ะ ผมว่าแรงนะเดี๋ยวดู damage อาเลนเท่าไหร่เนี่ย โอ้แต่ลิเลียนานี่เอาเรื่องเลยนะ damage จะแตะแสนอยู่แล้วนะครับ ผม ตอนเราไม่มีรองเท้าโดนแบทแมนเล่นไปตัวนึง งงเลย ตายเฉยเลยอะ ออก stream ด้วยนะ แบทแมนจะทำให้แม็กดูแย่